ครับผมระพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผมก็เป็นศิษย์เก่าคณะเศรษฐศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยหอการค้า ก็ได้เอาความรู้ต่างๆนะครับที่เรียนที่หอการค้าเนี่ยไปพัฒนาหลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภาคการเกษตร เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือว่าเสนาธิการด้านการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ปัจจุบันก็เอาความรู้ไปต่อยอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสร้าง รายได้ให้พี่น้องเกษตรกรในหลาย ๆ มิติจากความรู้ที่เรียนจากมหาลัยหอการค้านี้ จนมาเป็นอธิบดีกรมวิชาการเกษตรในปัจจุบันขอขอบคุณทางหอการค้าอีกครั้งนะครับในรอบ 60 ปีที่ กรุณาเสนอชื่อผมให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมหาลัยหอการค้าในปีนี้ขอบคุณครับ